สวัสดีครับหมออรรถพรครับเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับวันนี้จะมาเล่าแล้วก็จะมาตอบคำถามของคนไข้ที่จะถามประเด็นเรื่องของการทำผ่าตัดยกมุมปากนะครับแล้วก็ประเด็นที่ถามก็คือ1พวกนี้เวลาที่มันยกขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ได้เพราะอะไรนะครับแล้วก็ที่2คือเรื่องของแผลนะครับนะก็เรามาดูก่อนว่าก่อนที่เราจะทำนะครับนะในกรณีของคนไข้ที่เหมาะสมที่จะทำเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยจะมีร่องตรงส่วนนี้นะครับตรงนี้จะมีเป็นเงาเงานะฮะซึ่งนี่เกิดจากที่มันงุ้มลงมานะครับหรือบางคนเนี่ยถ้าหากว่าลากลายลงมาบางคนเป็นต่อลงมาเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับร่องน้ำลายนะครับหรือว่าเป็นร่องน้ำหมากหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกเป็น marionette line นะครับนะซึ่งในกรณีของแบบนี้เนี่ยการทำผ่าตัดยกมุมปากก็จะช่วยได้โดยเฉพาะตรงแถวร่องด้านบนตรงนี้นะครับนะซึ่งในการทำผ่าตัดเนี่ยใช้เป็นยาชานะครับแล้วก็ก่อนทำเนี่ยเราก็จะมีการ mark ก่อนนี่คือจุดที่จะทำนะครับ แล้วก็ยกขึ้นตำแหน่งที่จะยกขึ้นก็คือเราวาดจากมุมปากด้านล่างนะครับยกขึ้นไปด้านบนนะครับว่าเราจะยกขึ้นมาเนี่ย ประมาณสักกี่มิลด้วยกันกี่เซนกี่มิลนะครับนะแล้วก็เรามาดูกันว่าหลังจากที่ทำถือว่าก่อนทำเนี่ยนะฮะจะเป็นมุมปากเนี่ยงุ้มนะครับหลังทำในส่วนของมุมปากตรงส่วนนี้มันก็จะยกขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ยกขึ้นไปนะฮะ ในคนที่มีร่องอยู่ก็จะเห็นรอยจางลงนะครับ คำถามก็คือว่าพวกนี้เนี่ย <coughs> ด้านนอกเราตัดแล้วเนี่ยแล้วด้านในเนี่ยนะครับด้านในเนี่ยจะมีการตัดตรงส่วนนี้นะครับมันจะมีกล้ามเนื้อในส่วนที่เป็นรอบปากเลยนะครับเวลาที่ทำปากจูนะครับหรือว่าเวลาที่เรายิ้มก็จะมียกขึ้นมาแบบนี้นะครับนะหรือว่าด้านข้างก็มีนะครับในส่วนนี้เราจะตัดนะฮะ <coughs> แล้วก็ยกขึ้นมานะครับนะยกขึ้นเพื่อให้ไอตัวของด้านในเนี่ยมันถูกยกขึ้นมานะครับจะได้อยู่ได้นานๆหน่อยนะครับแล้วก็หลังจากที่ยกปุ๊บแล้วนะฮะก็จะต้องมีการเย็บในส่วนนี้นะครับเย็บขึ้นไปกับด้านบนด้วยนะครับนะ หลังทำเนี่ยถ้าเป็นแผลด้านนอกด้านในก็จะเป็นดัดแบบนี้ไปนะครับส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่เกาะอยู่กับขอบบนของแผลนะครับส่วนด้านนอกก็จะออกมาตรงส่วนนี้นะครับแล้วแต่บางคนถ้าหากว่าบางคนร่องเยอะหน่อยก็จะประมาณสัก โดยปกติไอ้ที่ประมาณสัก5มิลนะครับหรือครึ่งเซนนะครับหรือถ้าหากว่ายกเว้นว่าบางคนที่รอยไม่ค่อยเยอะมากเนี่ยเราต้องการที่จะ limit แผลตรงนี้เราก็อาจจะทำตรงนี้นิดเดียวสักประมาณ 2-3 มิลก็ยังได้นะครับก็การทำผ่าตัดพวกนี้เป็นผ่าตัดเล็กนะครับใช้เวลาประมาณสักเกือบชั่วโมงนึงนะครับหลังทำจะมีบวมๆนิดนึงนะครับการดูแลเนี่ยทานอาหารได้ตามปกติแต่ว่าบ้วนปากบ่อยนิดนึงระวังเรื่องของน้ำลายนะครับระวังอีกอันนึงคือการทำให้แผลมันตึงอย่างเช่นไม่อาปากกว้างมากนักนะครับแล้วก็แผลตัดไหม7วันหลังจากตัดไหมแล้วตรงแผลก็ทายาลบรอยแผลเป็นเพื่อให้รอยค่อยๆจางลงขอบคุณครับ